และแล้วก็ถึงเวลาแล้วนะครับสำหรับ TS Online ครับ ได้หยิบเกมตำนานและเกมเก่านำมาเล่าใหม่ครับ TSX Play to Earn หรือ NFT นั่นเองครับสำหรับเกมนี้นะครับทีมงานเนี่ยก็จะเป็นของประเทศไทยนะครับ ซึ่งมี partner เป็นของ Bitkub นั่นเองครับ แต่ไม่ใช่ค่าย Bitkub ทำนะครับ แต่จะเป็น partner โดยใช้ Bitkub เนี่ยเป็นตัวแลกเปลี่ยน transfer ของตัวเหรียญโทเค็นนั่นเองครับ เอาละครับสำหรับ TSX Online นี้ผมจะพาเพื่อนเนี่ยไปดูข้อมูลทั้งหมดครับว่าเราเนี่ยจะหาเหรียญได้จากที่ไหนได้บ้างนะครับสำหรับตัวเกมเก่าในเวอร์ชันเก่าตอนนี้เรายังเข้าเล่นได้นะครับหลายๆเซิร์ฟของประเทศจีน ก็เปิดให้เราเล่นและก็เล่นกันอยู่นะครับณปัจจุบันนะและในเซิร์ฟเวอร์ของประเทศไทยของเรานั้นนะครับได้ประกาศออกมาล่าสุดครับให้เราเนี่ยไปลงทะเบียน Exclusive Alpha Test นั่นเองครับก็คือจะ test Beta ให้กับพวกเรานะครับแต่คนที่จะเข้าไป test ได้นั้นน่ะต้องมี whitelist นะครับวันนี้ผมจะนำพาเพื่อนๆครับไปดูรายละเอียดทั้งหมดครับไม่ว่าจะเป็นการเล่นและก็การลงทะเบียนเข้า Alpha Test นั่นเองครับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม รับเติมเกมในราคาที่ถูกครับกับร้าน ACK Game Top Up นั่นเองครับเป็นร้านรับเติมเกมแพ็กมากมายครับไม่ว่าจะเป็นเกมเก่าและเกมใหม่ล่าสุดครับมีแพ็กเติมเกมให้กับเพื่อนๆในราคาที่ถูกรับประกันถูกกว่าที่เราจะไปเติมเองครับสะดวกปลอดภัยเติมไว 100% ครับกับร้านที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายปลอดภัยแน่นอน อย่าลืมครับใครสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปของผมครับและอย่าลืมเช็คเครดิตเพจครับที่ลิงก์ใต้คลิปเหมือนกัน ถ้าเพื่อนๆเติมแล้วอย่าลืมให้เครดิตช่อง BL Gamer ด้วยครับเพื่อนๆอาจจะได้ความรวดเร็วและบริการรับเติมที่ราคาถูกกว่าที่เราจะไปเติมเอง อันนี้สำหรับหน้าเว็บไซต์นะครับทีมงานประเทศไทยเนี่ยน่าจะไปซื้อเซิร์ฟเวอร์มานะครับโดยที่เขาบอกว่าเป็นเซิร์ฟแท้ด้วยนะ เอาเรื่องอยู่นะครับ โดยจะเปิด test beta นะครับ Alpha ให้กับเรานะ ผมว่าน่าจะเสร็จปีใหม่พอดีนะครับ แล้วก็มีการที่จะเปิด test beta ให้กับเราด้วยนะครับ แล้วคนที่จะ test ได้เนี่ยได้ whitelist ตัวนี้ออกไปเล่นนะครับ ต้องเป็นบุคคลที่ได้ whitelist เท่านั้นครับผม การที่เราจะขอ whitelist เนี่ยขอยังไงครับ อันดับแรกครับผมในหน้าเว็บเนี่ยก็ไม่มีอะไรเยอะนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนเนี่ยไปดูตัวลงทะเบียนกันก่อนแล้วเราค่อยไปดูข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับการหาเหรียญและก็การ swap เหรียญโทเค็นแล้วก็การแลกเปลี่ยนเข้าสู่ Bitkub นั่นเองครับเอาละครับกดมาที่ลงทะเบียนกันเลยนะครับใครที่ยังไม่ลงก็ไปลงให้เรียบร้อยนะครับใครจะได้หลายๆจอก็แล้วแต่นะครับวันนี้ไม่ได้บอกว่าตัวเกมเนี่ยห้ามหรือไม่ห้ามเพราะว่าเรายังไม่ได้ข้อมูลอะไรนะครับเราก็สามารถลงกี่เบอร์ก็ได้ตามสิทธิของเรานะครับยิ่งเราลงเบอร์เยอะเนี่ยเราก็อาจจะมีสิทธิ์ในการ test beta นั่นเองครับก็จะมีรางวัลให้กับเราด้วยนะครับเอาล่ะใส่เบอร์โทรอีเมลเข้าไปให้เรียบร้อยครับดูว่าระบบของเราเนี่ยเล่นใน Android หรือ iOS นะครับเกมเนี่ยไม่มี PC นะ มีเฉพาะมือถือครับ เขาทำเป็นแพลตฟอร์มนะครับ ลงมือถือให้กับเราเรียบร้อยนะครับ จากเกมที่เราเคยเล่นมาก่อนเนาะ แล้วเรามาดูรางวัลลงทะเบียนนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยได้สิทธิ์เข้าไปเล่นนะครับ แล้วก็ ในส่วนของรางวัลลงทะเบียนถ้าเราลงตอนนี้นะครับเกมเปิดจริงเนี่ยอาจจะได้รับในส่วนนี้ก็ได้นะครับผมเอาละเรามาดูกันครับเหรียญดวงวิญญาณนะครับหรือ Spirit Coin คูณ 3 เหรียญดวงวิญญาณเนี่ยเอาไว้ใช้สุ่มนะครับอาจจะใช้สุ่มในส่วนของดวงวิญญาณเพราะว่าระบบใหม่นะครับที่เขาบอกมาว่าระบบใหม่ที่จะนำเข้าในส่วนของ TSX เนี่ยก็คือระบบดวงวิญญาณนั่นเองครับก็จะเอามาเสริมแกร่งให้กับขุนพลของเรานะครับผมและบัตรสุ่มขุนพลครับ5ใบเลยนะครับเราก็จะได้ในส่วนของบัตรสุ่มโดยที่เราไม่ต้องไปจ่ายเงินหรือซื้อเข้านะครับ ในส่วนการสุ่มขุนพลนะครับแล้วก็บัตรสุ่มการ์ดด้วยนะครับ5ใบนะเอาละครับใครที่ลงทะเบียนนะครับกับ TSM ก็ได้บัตรเล่นสนุก 7 วันด้วยเหมือนกันครับและอย่าลืมนะครับพอเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเลือกอะไรให้เรียบร้อยแล้วนะระบบ Android หรือ iOS นะครับกดยอมรับแล้วก็ลงทะเบียนแค่นี้เองครับผมถ้าเราได้สิทธิ์เนี่ยเดี๋ยวเขาจะแจ้งมาทางอีเมลของเรานะครับเอาล่ะทีนี้เราไปดู white paper ในการหาเหรียญของเกม TS Online ครับเริ่มแรกครับผมขอยกประเด็นเรื่องของเหรียญแล้วกันครับเหรียญโทเค็นเนี่ยของเกมนี้นะครับเขาเรียกว่า TSX นั่นเองครับ TSX Token เนี่ยบรรจุอยู่ในเป็นตัวเกมเลยนะครับไม่ใช่แบบว่าเป็นโทเค็นให้เราสามารถเทรดอะไรได้นะก็คือจะเป็นโทเค็นในเกมและให้เราเนี่ยสามารถ swap ออกมาเป็น Bitkub นั่นเองครับเอาล่ะเรามาดูกันครับสำหรับเหรียญ TSX นะครับหาได้จากที่ไหนบ้างหาได้จากอยู่วิธีหนึ่งวิธีเดียวครับ หาได้จากวิธีไหนได้บ้างครับอันดับแรกเนี่ยเรามาดูครับก็คือระบบขุดนั่นเองครับมันก็คือการขุดเหรียญนะการขุดเหรียญเนี่ยเราจะเป็นนะครับต้องมีตัว พนักงานขุดนะครับพนักงานเหมืองนะก็เอาง่ายๆครับก็คือคนงานเหมืองขุดนั่นแหละคนงานเหมืองขุดครับก็จะแบ่งออกไปนะครับตามระดับด้วยนะมีแบบว่าผู้นำคนงานเหมืองหัวหน้าคนงานเหมืองอาวุโสนะครับคนงานเหมืองด้วยและนะครับสิ่งสำคัญที่สุดในการขุด เหรียญตรงนี้ครับคืออะไรครับผมก็คืออาหารนั่นเองครับเราเนี่ยจำเป็นต้องป้อนอาหารนะครับให้กับตัวพนักงานของ พนักงานขุดของเรานะครับการป้อนอาหารครับมีเงื่อนไขอะไรบ้างในการหาเหรียญใช่ไหมวิธีการขุดเหรียญนะครับก็มันจะมีไอคอนป้อนอาหารอยู่แล้วนะครับเราก็เห็นเนาะไอคอนป้อนอาหารเสร็จปุ๊บนะครับอาหารเนี่ยจะเพิ่มค่าความอิ่มครับสามารถได้รับจากอะไรบ้างครับหนึ่งก็คือเราเนี่ยจะเป็นต้องไปฟาร์มมอนครับเลเวล61ขึ้นไปนะครับเราถึงจะสามารถได้อาหารเพื่อมาป้อนคนงานเหมืองของเรานั่นเองครับและ2นะครับเราจะได้จากอะไรก็คือการส่งรถม้านั่นเองครับการส่งรถม้าเนี่ยจะสุ่มได้รับนะครับเขาไม่ได้แบบว่าการันตีให้กับเราเลยว่าส่งรถม้าไปแล้วเราจะได้ในส่วนของอาหารมาป้อนคนงานเหมืองนะครับและก็ในส่วนของภารกิจต่างๆนะครับกิจกรรมต่างๆที่อยู่ภายในเกมนั่นแหละเขาก็จะมีแบบว่าแจกในส่วนของอาหารให้กับพนักงานเหมืองกินด้วยนะครับและจากนั้นนะครับเรารู้เงื่อนไขต่อมาอาหารเนี่ยจะเพิ่มความอิ่มทุกแบบนะครับจะเพิ่มความอิ่มตั้งแต่10 แต้มโดยทุกๆ10 แต้มครับจะใช้ระยะเวลาในการขุดเท่ากับ1 นาทีเราก็เข้าใจแล้วใช่ไหมครับว่า ความอิ่มเนี่ย10 แต้มนะครับจะเท่ากับ 1 นาที ถ้าเราอยากจะให้มันขุดนานมากขึ้น แสดงว่าเราต้องเตรียมทรัพยากรหรืออาหารนะครับผมได้เยอะมากขึ้นนั่นเองครับแต่นะครับมันก็จะมีขีดจำกัดอยู่ว่าผู้เล่น 1 คนเนี่ยนะครับสามารถขุดเหรียญได้สูงสุดอยู่ที่ 600 เหรียญต่อวันนะครับใครอยากได้เหรียญเยอะก็นั่นแหละครับตามที่เราพูดนะใครอยากไปทำจอเยอะก็ไปทำครับแล้วแต่นะถ้าทีมงานมีระบบป้องกันภัยที่มันดีหน่อยนะครับระบบป้องกันบอทในการขุดเนี่ยก็อาจจะโดนแบนกันไปตามสภาพนะครับอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่ายังไม่การันตีนะครับเราอาจจะทำดูก่อนก็ได้นะครับไม่ผิดนะเผื่อทีมงานเขาไม่ค่อยแบบว่าจะโฟกัสในเรื่องของบอทเท่าไหร่นะอันนั้นก็จะเป็นคนที่ขยันทำหลายๆจอไปครับผมเอาละครับต่อมาสิ่งที่เราจะต้องรู้ต่อมาก็คือระบบวิญญาณขุนพลนั่นเองครับซึ่งระบบวิญญาณขุนพลเนี่ยเขาบอกว่าเป็นระบบใหม่นะครับที่เพิ่มเข้ามาใน TSX นะครับโดยระบบนี้เนี่ยจะเสริมความสามารถให้กับขุนพลของเรานั่นเองครับโดยเรานะครับจะต้องไปสุ่มนะในส่วนของวิญญาณนั่นเองครับวิญญาณขุนพลเนี่ยถ้าเราสุ่มขึ้นมานะครับเราก็จะได้ค่า stat ต่างๆซึ่งวิญญาณเนี่ยมันมี skill ด้วยเห็นไหม skill 1 skill 2 skill 3นะครับสามารถตีแถว 3 คนได้อย่างที่เราเคยเล่นมาก่อนนะครับเกม TS Online นะก็จะเป็นแบบว่าถ้าเข้าสู่โหมดการต่อสู้เนี่ยก็จะเป็นแนว turn based นะครับแต่ถ้าอยู่ในระบบ quest เนี่ยก็จะเป็นการแบบว่าเดิน quest การผจญภัยอยู่ในเมืองนะครับก็อาจจะเป็น MMO ผสม turn based อะไรแบบนี้ครับในตัวเกมเนี่ยผมคิดว่าทุกคนน่าจะไม่พลาดเกมนี้อยู่แล้วนะครับถ้าใครเคยเล่นนะมาก่อนนะครับในส่วนตัวของวิญญาณนะครับเราก็เห็นค่า status เห็นไหมพอมีค่า status นะครับแล้วเราก็จะเอาไปสวมใส่กับตัวขุนพลของเราครับขุนพลของเราเนี่ยก็จะได้ค่า status พวกนี้ด้วยนะครับของวิญญาณ เหมือนแบบว่าเสริมแกร่งนั่นแหละ เอาละครับในส่วนของระบบตัววิญญาณเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น 3 ระดับนะครับก็จะมีระดับสีขาวเขียวฟ้าม่วงนะครับก็จะได้ตามระดับเลยเนาะขาวเนี่ยก็จะเป็น uncommon อะไรแบบนี้เลย เขียวก็จะเป็น common ฟ้าก็จะเป็น rare นะครับม่วงก็น่าจะเป็น epic นะแต่ legendary ไม่มีนะครับผมก็ยังไม่เห็นอยู่นะมันคืออะไรนะครับเหรียญดวงวิญญาณนะครับก็สามารถสุ่มตามระดับได้นะครับก็จะมีระดับฟ้ากับระดับสีม่วงนะครับเห็นไหมระดับสีม่วงเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นสีรุ้งตรงนี้นะครับก็จะเป็นแบบว่าวิญญาณพิเศษหน่อยนะค่า stat อะไรแบบโหดๆอะไรแบบนี้นะครับหรืออาจจะ rate สุ่มที่มันดีกว่านะซึ่งในตัวละครเดียวเนี่ยจะมีธาตุที่แตกต่างกันออกไปใช่ไหมก็จะมีอยู่6ธาตุนะครับไฟน้ำลมดินแสงมืดนะครับตามนี้เลยนะวิญญาณขุนพลแต่ละธาตุเนี่ยก็จะสวมใส่ขุนพลที่มีธาตุที่ตรงกันด้วยนะครับระหว่างขุนพลกับตัววิญญาณเนี่ยต้องเป็นธาตุเดียวกันด้วยนะถึงจะสามารถสวมใส่ด้วยกันได้นั่นเองครับคุณและ skill วิญญาณเนี่ยก็ต้องบอกอย่างนี้ครับสามารถนะครับอัปเกรดได้เหมือนกันนะ ก็อัปเกรดสูงสุดได้เท่าไหร่ก็อันนี้ก็ยังไม่รู้นะครับแต่ว่าเราจะได้ point มาแล้วก็อัปเกรด skill ให้กับตัววิญญาณได้ด้วยครับผมทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นค่า stat ไม่ว่าจะเป็นอะไรต่างๆนะครับพอเรายัดเข้าขุนพลเนี่ยมันก็จะเพิ่มตามรูปเลยนะครับตรงนี้เนาะ ยิ่งงั้นก็แสดงว่าความสำคัญของตัวเกมนี้นะครับที่เป็นระบบวิญญาณเข้ามาเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นตัวชี้วัดและก็เป็นตัวที่ Burn นะครับในส่วนของตัวเหรียญที่จะให้เราเนี่ยซื้อเข้ามานะครับแปลงเป็นโทเค็นเข้ามาแล้วก็เอามาสุ่มตัววิญญาณนะครับใครได้วิญญาณแบบระดับโหดก็อาจจะฟาร์มง่ายนะครับหาเหรียญได้ง่ายอะไรแบบนี้นะเพราะว่า ตัวอาหารอย่าลืมนะครับมันต้องเกิดจากการฟาร์มซะส่วนใหญ่นะใครแรงนะครับก็อาจจะ drop อาหารได้เยอะอะไรแบบนี้นะครับผมระบบเสริมแกร่งวิญญาณครับก็สามารถอัปเกรดตีบวกได้เหมือนกันครับระบบบุกฟ้าเนี่ยก็จะเป็นการแบบว่าเอาวิญญาณที่เหมือนกันนะครับมาเพิ่มดาวทั้งหมดนะครับของตัววิญญาณเนี่ยก็จะมีทั้งหมดอยู่5ดาวนะครับเราสามารถเพิ่มดาวให้มันได้ด้วยนะเอาว่ะระบบ burn สุ่มชัดๆเลยแบบนี้นะครับระบบล้างหลอมก็คือการสุ่ม status ของวิญญาณขุนพลนั่นแหละครับซึ่งเราสามารถสุ่มออฟให้กับวิญญาณใหม่ได้ด้วยนะครับโดยการสุ่มเนี่ยก็ต้องใช้เหรียญ TSX นะครับโอ้โหนี่แหละของจริงนะครับระบบ burn ที่แท้จริงมาแล้วอันนี้ก็จะเป็นแบบแนวระบบ burn เลยนะไม่ใช่แบบว่ามีแต่หาอย่างเดียวนะครับระบบหลอมด้วยครับหลอมเนี่ยก็จะเอาวิญญาณแต่ละตัวนะครับมาผสมกันนะมาหลอมมาย่อยอะไรแบบนี้ครับก็ถ้าเราผสมออกมาปุ๊บเราอาจจะได้ระดับที่ดีขึ้นอะไรแบบนี้นะครับผมก็เป็นระบบ burn เนาะทั่วๆไปที่เราเคยเห็นนะครับต่อมาครับก็คือระบบในตัวขุนพลอย่างที่เราเห็นนะครับอุปกรณ์ต่างๆอาวุธต่างๆเนี่ยก็สามารถอัพดาวตามขั้นต่างๆยิ่งเรามีขั้นสูงนะครับเราก็จะสามารถไปตีบอสได้อย่าลืมครับการตีบอสของเกมนี้เนี่ยเราจะได้หีบยุทธภัณฑ์เทพนะครับซึ่งหีบยุทธภัณฑ์เทพเดี๋ยวเราจะได้แต้มบูชาวิญญาณนะครับแต้มบูชาเทพวิญญาณนั่นเองครับก็จะนำไปสุ่มในตู้สล็อตนะครับซึ่งในตู้สล็อตเนี่ยเขายังไม่ประกาศหรือบอกออกมาว่าตู้สล็อตมันคืออะไรบ้างนะครับอาจจะมีตัวเหรียญ TSX ไว้ก็ได้นะครับสำหรับตู้สุ่มนะก็แสดงว่ายิ่งใครตีบอสนะครับก็อาจจะยิ่งมีของนะครับยิ่งอาจจะมีแบบไอเทมที่โหดๆก็ได้นะครับในตู้สล็อตนะเพราะว่าค่อนข้างที่จะมีความสำคัญมากๆครับหีบยุทธภัณฑ์เทพนะครับก็สามารถสุ่มได้เหมือนกันครับจะสุ่มได้ก็ตอนไหนก็คือเราสามารถเก็บสะสมแต้มวิญญาณเนี่ยครบ 3,000 นะครับเราก็จะสุ่มออกมาได้ครับสุ่มได้ไม่เกิน4ตัว1นะครับก็มีระบบตีบวกครับตีบวกเนี่ยอย่าลืมนะครับใช้เหรียญ TSX นะครับโอ้โหนี่แหละผมชอบตรงนี้ครับผมชอบในระบบ burn นะการตีบวกเนี่ยอะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าใช้เหรียญโทเค็นของตัวเองเนี่ยเป็นตัวทรัพยากรหลักในการตีบวกเนี่ยมันจะเป็นระบบ burn ที่ดีมากๆครับทำให้ราคาเหรียญเนี่ยมันนิ่งได้นะครับผมมันไม่แบบว่าถ้าตกแล้วมันไม่ตกไปนะครับแล้วต่อมาครับระบบแนะนำ rune นะครับ rune เนี่ยก็เหมือนกันครับผม rune ต่างๆเนี่ยก็สามารถอัปเกรดได้เหมือนกันตีบวกได้เหมือนกันก็จะสามารถใช้เหรียญนะครับ TSX นะระบบ burn ค่อนข้างที่จะดีมากๆครับเกมนี้เอาล่ะต่อมาครับสิ่งที่น่าสนใจที่สุดครับก็คือการเชื่อมกระเป๋านะครับเราเนี่ยสามารถเชื่อมกระเป๋าได้ครับและระบบต่างๆนะครับที่เราจะสามารถหารายได้ได้เกมนี้อย่าลืมนะครับมันคือทั้งหมดเลยนะครับในตัวเกมไม่ว่าจะเป็นวิญญาณต่างๆเราสามารถมิ้นออกไปขายในตลาด Marketplace ได้นะครับ ไอเทมต่างๆ ที่เราได้มานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกียร์สัตว์ขี่นะครับ อาวุธเสื้อผ้าอะไรก็แล้วแต่วิญญาณก็แล้วแต่ครับ มันคือ NFT ทั้งหมดนะครับ เราสามารถมิ้นแต่เราต้องเชื่อมกระเป๋าก่อนนะครับโอเคไหมครับผม มันก็จะมีตลาดให้กับเราอยู่นะครับ ตลาดเนี่ยเป็นหน้าตาแบบไหน ใครที่เคยเล่นเกมของ Bitkub NEXT มาก่อนนะครับ ก็น่าจะไม่ใช่เรื่องยากอะไรนะครับในการเชื่อมต่อ Wallet เนาะ เพราะว่าเขาเนี่ยต้องใช้ค่าธรรมเนียมนะครับ โดยผ่าน Bitkub นั่นเองครับผม โดยใช้ค่าธรรมเนียมจากเหรียญ Bitkub จะเป็นค่าธรรมเนียมในการมิ้นต่างๆ จะเป็นค่าธรรมเนียมในการ swap เหรียญต่างๆ นั่นเองครับของตัวเกม TSX ออนไลน์นะครับผม เอาล่ะ การขายของนะครับมันก็จะมีแบบว่าคลังนะครับ ถ้าเราสร้างไปเราก็ดึงวิญญาณของเรานะครับ โดยใช้การมิ้นเนาะก็จะจ่ายค่าธรรมเนียมโดย Bitkub ครับผมเนี่ยเวลาเราไปขายนะครับ มันก็จะเป็นตลาดแบบนี้นะ อันนี้คือตลาดนะครับที่เป็นตัวของเกมเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นระบบที่ test ออกมานะ เราก็ต้อง redeem นะครับ ถ้าเรา redeem เนี่ยสมมติว่าเราอยากจะซื้อ NFT แล้วก็ redeem เข้าในตัวเกมนะครับผมในส่วนของวิญญาณส่วนใหญ่เขาจะขายวิญญาณกันนะครับ วิญญาณเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นตัวหลักๆ ที่จะเอาไว้ใช้ฟาร์มเลยจริงๆนะครับ การ swap เหรียญเนี่ยเรามาดูกันครับ swap เหรียญเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะครับ TSX Coin เนี่ยก็จะเป็นตัวเหรียญที่อยู่ในเกมนะครับ เราจะสามารถ swap ได้นะครับเป็นเหรียญ TSX ได้เนี่ยก็ต่อเมื่อเราเนี่ยจำเป็นต้องมียันนะครับ เขาใช้ยันเป็นตัวค่าธรรมเนียมด้วยเหมือนกันนะครับ เราก็จะเห็นนะยันโทเค็นนะครับ ตรงนี้ยังไม่เปิดข้อมูลนะครับว่าหามาจากไหนนะในส่วนของตัวยันโทเค็นนะครับ การใช้ยันเนี่ยก็จะเหมือนกับเป็นการจ่ายค่าธรรมเนียม ผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวแพ็คให้ซื้อหรือเปล่านะครับ ในส่วนของยันที่เอาไว้ใช้ในการจ่ายค่าธรรมเนียมในการ burn ในการ craft เหรียญนะครับ ถ้าเราไปซื้อโทเค็น TSX โทเค็นนะครับข้างนอกจาก Bitkub เนี่ยก็จะไม่เสียค่าธรรมเนียมนะในการ swap เป็นเหรียญ coin นะครับ TSX Coin นะครับก็จะไม่เสียค่าธรรมเนียมอะไรเลยนะเราจะเสียก็ต่อเมื่อเราเอาเหรียญออกไปขายใน Bitkub นั่นเองครับ วิธีการตั้งขายนะครับ พอเรามิ้นตัว NFT มานะครับผมนี่เราก็ต้องเสียค่าธรรมเนียมด้วยนะ อย่าลืมนะครับ ก็เป็นระบบปกตินะครับในการขายของต่างๆ ที่เกี่ยวกับการ ที่ใช้ NFT นะครับ ก็จะใช้เว็บไซต์หลักเป็นตัวประมวลผลนะครับ ถ้าใครได้ไป testnet นะครับ ก็อย่าลืมนะมา add ตรงนี้ด้วยนะครับ Bitkub Chain Testnet นะครับ เพื่อที่จะเอาเหรียญ Bitkub เนี่ยไป test ระบบได้นะครับ เขาก็จะให้กดรับอยู่ประมาณ 10 ครับนั่นเองครับ เอาล่ะ ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ ในการที่เราใครที่อยากจะเล่นเกม TSX ออนไลน์นะครับ ตัวที่จะเป็น NFT หรือ Play to Earn นะครับ ให้กับเราเล่นในเดือนมกราคม เปิดให้เราเนี่ยลงทะเบียนล่วงหน้าครับ เพื่อที่จะเอา whitelist ไปทดสอบ และก็ได้รางวัลกันด้วยนะครับ ถ้าเราไม่ได้รับสิทธิ์นะครับในการที่เข้าไป test beta เนี่ยก็ไม่เป็นไรนะครับ อย่างน้อยเราก็มาลงทะเบียนเนี่ยเราก็ได้ตัวเหรียญและก็รางวัลในการสุ่มหาวิญญาณแล้วนะครับ ฝากไว้แค่นี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปครับ